ลุงเขาก็แก่แล้วนะ
โอ้ยมือมือมืออยู่นี่ครับมืออยู่นี่ครับ
น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม พี่ตาน่ารักป่ะพี่
น่ารักก็เฮียแล้วกูยังไม่เห็นเขาพูดสักคำ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าเอ้ยรูปลักษณ์
เงี้ยว
ฮะ
เขาเลี้ยงแมวเขาเลี้ยงแมว
ปิวไหนวะเนี่ย
น้องเปียวครับน้องเปียวน้องเปียวน้องเปียว
ใช่แบบปิวไปไกลๆอะไรอย่างงี้ปะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไอสัตว์
ลมแรงหรือเปล่า
อ๋อ
เจอนานแล้ววันนี้เจอตั้งแต่ประเทศเปิดแล้วเห็นอยู่ตกปลาด้วยกันวันนั้นละ ไปเดี๋ยวเราไปประมูลดีกว่ามันใกล้จะประมูลละ
พูดได้ไหมคะ
ฮะ
พูดได้ครับพูดได้พูดได้
ไปไหนกันคะ
เออ
อันอันนี้อันนี้ใช่รถรถเราหรือเปล่าครับโทษที
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวชิบหายแล้วซองรถไข่วะเนี่ยเรามาสีดำ
ไม่รู้พี่ <laughs> ไม่รู้เอามาแล้วอ่ะ
พี่ซอพี่ซอ
เอาที่ตำรวจไล่เนี่ย
ครับ
ไปไปไหนกันคะ
ไปพี่ไปประมูลจ้า
ค่ะ
เออน้องปิวว่าแต่
ชื่ออะไรอ่ะชื่อ
น้องปิวนี่ใช่นามสกุลไอแฮปป่ะครับ
อืม
ไอแฮปการ์ดจออะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะจำผิดค่ะ
ไม่ใช่ ใช่ อ๋อ
เสียงเอาน้ำสักแก้วไหมจ้าหนูจ้า
คุยพากูมาพังให้แท้เลยอีเหี้ย
เสียงดูเหมือนต้องการน้ำมะนาวนะ
เออต้องการน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งอะ
เหมือนคอเหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยชุ่มคอเท่าไหร่อ่ะ
ตะโกนบ่อยค่ะเจ็บคอ
อ๋อใช้เสียงเยอะเสียงแหบ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ตะโกนเออโทษทีครับเออตะโกนที่ว่านี่คือตะโกนด่าผัวเหรอครับ
<laughs>
ใช่ค่ะมึงด่าผัวไม่มีไม่มีผัวค่ะโทษทีพี่
โสด
พวกพี่ๆชื่ออะไรกันเหรอคะพอดีรู้จักแต่แต่พี่ซอค่ะ
อุ้ยตาย
ผมชื่ออ้วนครับผมชื่ออ้วน
ผมชื่อต้าครับ
อืม มาจากไหนกันเหรอคะ
ครับ มามาจากหมู่มาไกลครับนั่งเครื่องมาเลย
เฉพาะกิจเหรอคะ
ใช่
เหมือนไม่แต่แต่เนี่ยเขาพี่พี่สองคนนี้เขาบินมาตีเสียไม่ได้โดยเฉพาะเห็นมีคนอยากตีนักตีหนาน้อง
เอาอีกแล้ว อ่ะ
อืม
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
น้องปิว
ใส่สูทกันเต็มไปหมดเลย
เนี่ยพ่อ ทำไมอะจ๊ะ
เปล่าค่ะ
กางเกงทำไมไม่ใส่กางเกงดีๆอะจ๊ะหนูจ๋า
เป็นชุดเฉพาะกิจค่ะ
เออ เอออันนี้อันนี้อันนี้น้องปิวเออกล้ามขานี่คือฝึกนานไหมครับ
แต่
กูนึกว่านักมวย
ขมิบมาค่ะ
เออนึกว่านึกว่านักมวย
ไม่ไม่ค่ะคือ
ไม่ไม่หาเชือกรัดไว้หน่อยอ่ะน่องจะแตกแล้วนะ
หนูไม่เข้าใจค่ะว่า
กูเห็นแล้วนึกถึงทุเรียนเลยสัตว์
ทำไม ทำไมพวกพี่ๆต้องมาใส่สูท เอ็กซ์ ดี ตอนนี้ด้วยคะ
อ๋อมันก็มันมีคนอยากตีครับก็เลยเออนิดนึงนิดนึงครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่
ก็เลยมา
ใช่ครับใช่ใช่
มาโดยเฉพาะอะมาตีโดยเฉพาะอะ
เตี่ยวใครเหรอคะอันนี้ถามได้ไหม
อืม ตีใครพี่วันพี่
ตีใครก็ได้ครับ
โอ้โห
อืม รู้นะประมูลรู้นะนู่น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 นะ
ไอซีก็น่ากลัว โอซีก็น่ากลัวค่ะ ใครจะบวกไปก่อนเลยส่วนกูไปก่อนละมึง
ปล่อยเงินกู้ครับปล่อยเงินกู้ครับ
ไอซีก็กลัว
เฮ้ยซอมีคนปล่อยเงินกู้
เฮ้ย
โอซีกูก็ไม่ยุ่ง
เฮ้ยคุณเบน มีเท่าไหร่คุณเบนมีให้กู้เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อีเหี้ย
อ่ามีให้กู้เหรอ สิบสิบห้าล้านได้ครับ มันใช้เงินสดเข้างานนี่
ไปพี่ไปไป ใช่หรอ
ใช่เขาบอกให้ใช้เงินสดเข้างาน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปพี่ พี่เปาเอ้ยพี่ไอ้น้องปิวมา
ไม่เห็นเข้าได้เลย
อ๋ออันนี้
นี่ไปแล้วพี่
ฮะ
นี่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 เข้ามาเข้ามา ไปพี่ตาพี่พี่ปะ
ต้องมีบัตรมีค่าเข้าหรือเปล่า
เฮียชิ้นส่วนสิบเอ็ดเลยเหรอวะแชท กูได้ชิ้นส่วนสิบเอ็ดอันปะเนี่ย เฮ้ยไม่เกลือนะไอสัตว์ weapon พันแปดมานี่สองพันสี่ positive คริสต์มาสพันเจ็ดชิ้นส่วนสิบเอ็ด tuner ห้า เงินดำ พันห้าเงินขาวสองพันสามเฮ้ยไม่เกลือนะ ไม่เกลือพี่เปิดทีเดียวหมื่นหนึ่งเลยเมื่อกี้เนี้ย